สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ ใครๆก็ทำได้นะครับ วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ มาขุดเหรียญกันด้วยการ์ดจอ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำโปรแกรม NiceHash เนาะที่ผมเคยขุดสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเราไม่อยากขุดตรงง่ายๆ สบายๆ ก็เข้านี่เลย NiceHash นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานง่าย แล้วไม่ต้องสนใจด้วยว่าเหรียญไหนจะขึ้นราคา หรือว่าจะขุดเหรียญไหนดี เพราะ NiceHash เขามีอัลกอริทึมที่ไว้สำหรับคอยคอยหาเหรียญให้เหมาะกับความแรงของการ์ดเรา เช่น ถ้าเราใช้การ์ด สามศูนย์หกศูนย์ Ti ที่เป็น แอล เอช อาร์ ที่ผมเคยใช้ดูอยู่อะตอนแรกผมก็หาไม่เจอว่าขุดอะไรดีก็ลองเข้า NiceHash ก็แนะนำมาว่าเป็นเหรียญ Ravel หรือเหรียญ Octopus หรือ Ergo อย่างเงี้ย มันก็หามาให้เลยว่าขุดเหรียญณจังหวะนั้นเหรียญไหนขุดได้เยอะ แล้วมันก็ convert เป็น บี ที ซี ให้เรา อืม ก็ง่ายดี จะได้ไม่ต้องหา แล้วเราอยากขุดตรงค่อยออกไปขุดที่อื่นก็ได้ ก็สะดวกสบาย เป็นอีก miner หนึ่งตัวขุดอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำให้มือใหม่อย่างเราอะใช้งานได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำหน้าเว็บคร่าวๆนะครับ อย่างเนี้ยเปิดมาหน้าเว็บของ NiceHash นะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เปิดเข้ามาเข้า nicehash dot com เห็นหน้าจอเนาะ แล้วก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ คือ NiceHash เขาดีอย่างหนึ่ง เขาช่วยประเมินราคา ประเมินรายได้ของเราให้ด้วยว่าการ์ดที่เราขุดอยู่เนี่ยกับค่าไฟที่เสียเนี่ย ถ้าขุดผ่าน NiceHash แล้วได้ตกวันละเท่าไหร่นะ มาดูกันดีกว่า อย่างด้านล่างนี้ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ มันก็แนะนำทั่วไปแหละ เพื่อนๆลองเล่นดู มาที่นี่ อันนี้คือเลือกแบบ manual ก็คือกรอกค่าเอง อันนี้คือเลือกแบบ auto มันจะ detect การ์ดในเครื่องเราทั้งหมด แล้วก็บอกว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็กดนี่เลย กดนี่นะ auto นะ ปุ๊บ มันก็ให้เราดาวน์โหลดเนอะเราก็กดดาวน์โหลดไป ปั๊บ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดขึ้นมา เนี่ย มันก็ detect เลยว่าเครื่องที่ผมเปิดอยู่นะตอนนี้มี สามศูนย์เก้าศูนย์ อยู่สองใบ สามศูนย์หกศูนย์ Ti หนึ่งใบนะ แล้วเราก็กดโชว์ แล้วตรงเนี้ยเราก็กรอกค่าไฟไป ผมก็กรอกไปค่าไฟ ผมชอบใส่ ศูนย์จุดสอง นะ โก่งราคาไว้ก่อน จะได้แบบ ไม่หลอกตัวเอง หลังจากนั้นเราก็กด cal cal ตรงนี้นะ นี่ มันก็บอกมาว่าถ้าเราขูดตามจำนวนการ์ดตรงนั้นอะสามการ์ดอะได้ประมาณ สิบเก้าจุดสี่สาม เหรียญนะ นี่แล้วก็บอกมาอยู่ข้างล่างว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ได้ประมาณ ยี่สิบสอง เหรียญแหละนะ โดนค่าไฟไป สาม เหรียญแพงอยู่เนาะ แล้วก็เหลือๆก็เหลือประมาณ สิบเก้า เหรียญ อืม ประมาณนี้ ก็ลองไปกดดูว่าการ์ดรุ่นไหนหรือกรอก manual ก็ได้นะ ผมไม่ได้โชว์เนาะ หลังจากที่เรารู้ราคาแล้วใช่ไหม เราก็จะไปลองสมัครกันเลยดีกว่านะ ก็ไปกดนี่ get start หน้านี้ก็จะบอกให้เรา create new account ของ NiceHash เนอะ เราก็กรอกไปเนี่ย อย่างเช่นผมก็สมัครให้ ก็กรอก account password นะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็กดตรงนี้ก็ลงในประเทศเนอะ ก็ประเทศไทย กด confirm ติ๊กถูก ติ๊กถูก แล้วกด create account พอกด create account เสร็จปุ๊บ มันก็จะส่งให้เรา verify code จากอีเมลเรา เราก็เข้าไปอีเมล พอเข้าอีเมลปุ๊บ มันก็จะเห็นว่ามีอีเมลจาก NiceHash เข้ามาเนอะ ก็กดเข้าไป แล้วก็เอา verify code ตรงเนี้ย copy copy มา แล้วก็มาใส่ ก็กด verify เรียบร้อย จากนั้นเราก็ล็อกอินเข้าไป พอเราล็อกอินเข้ามานะครับ ก็จะเกิดเปิดหน้ามาเจอนี่เลย Welcome NiceHash เนอะ ก็กด select ไป ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร มันติ๊กให้หมดแล้ว แล้วก็กด start พอกด start ปุ๊บ หน้าเราก็จะโล่งๆอย่างนี้นะครับ เพื่อน ก็จะไม่กระเป๋าตังค์ก็จะไม่มี เพราะกระเป๋าตังค์จะเป็น บี ที ซี เนอะ แล้วก็มาที่นี่ mining พอ mining ปุ๊บ มันก็จะแนะนำกดไป next ไปเรื่อยๆ ก็นั่งดูว่าเขาแนะนำอะไรบ้าง ดาวน์โหลดตรงนี้นะ นี่ แล้วก็ recommend อะไรนี่ อันนี้การ์ด เมื่อกี้นี้ที่ขุดการ์ด NVIDIA เนอะ นี่ก็เป็น เอ เอ็ม ดี แล้วก็ NVIDIA นะ ปึ๊บ เราก็เลือกนะ แต่ผมขอมาใช้ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ผมลองใช้แล้ว มันก็ใช้งานง่ายดีเขา recommend แหละ แต่เผอิญไว้สำหรับบางคนที่มี เอ เอ็ม ดี แล้วตัวนี้มันสามารถ select ได้ง่ายด้วย ผมถนัดตัวนี้ ผมขอเลือกตัวนี้นะ ก็กดตัวนี้เข้ามาปุ๊บ เขาจะบอกว่าให้เราไปนี่ไป disable ของ Windows Defender นะครับ ก็คือไปปิดไม่ให้มัน real time เนอะ ต่างๆ ปุ๊บ เราก็กดไป ไม่ต้องสนใจอะไรมาก กดดาวน์โหลด อันนี้มันก็จะวิ่งมาหน้าของ GitHub นะ แล้วก็ดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดมาปุ๊บ เราก็กดดาวน์โหลด ปุ๊บ ก็ให้เวลามันดาวน์โหลดนิดนึง เราเสร็จแล้วก็กดเปิดขึ้นมาเลย ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็กด agree แล้วกด next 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 ไป ก็ให้เวลาเขาติดตั้งก่อน แล้วกด accept ปรับ ตรงนี้เขาก็จะให้เราเลือกภาษาเนอะ เห็นไหม Choose language ก็เลือกภาษาอังกฤษไป ดูซิมีภาษาไทยไหม ไม่มีภาษาไทยนะ ก็ภาษาอังกฤษ กด next นะครับ ตัวนี้ก็ให้เราล็อกอินกับโทรศัพท์มือถือเนาะ จากนั้นตรงนี้ก็เขาให้เราล็อกอินอีกทีหนึ่ง พอล็อกอินปุ๊บมันก็กำลังโหลดอยู่ปึ๊บ จะหน่วงๆหน่อยนะ เพราะว่าผมรีโมทเข้าเครื่องอยู่ อาจจะ network กำลังชุกช่วงนี้ ดูหนังหลายหลายเครื่องอยู่เปิดทีวี มันก็ทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์จำเป็นจำเป็นของเขาแหละ ก็ให้เขาใช้เวลานิดนึง พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะถามเราว่าจะ accept เกี่ยวกับการขุดไหมมี เอ็ก เอ็ม Rig เนอะ แล้วก็ เอ็น บี Miner เนอะ ก็ accept ไป ปั๊บ ปั๊บ ตัว เอ็ก เอ็ม Rig เมื่อกี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับใช้พวก ซี พี ยู ในการขุดอะนะ ก็มันขึ้นมาว่า login success เนาะ กดโอเค แล้วก็บอกว่าต้องการ restart ปุ๊บรอ restart อีกทีหนึงก่อน พอ restart ปุ๊บมันก็มีการอัปเดต mining อีกทีหนึ่ง พออัปเดตปุ๊บมันจะขึ้นมาเลย มันจะ auto detect มาเลยว่าเรามี สี่ จี พี ยู ที่สามารถขุดได้ใน หนึ่ง ซี พี ยู นี้ เรามาดูกัน device ใน device เนี่ย มันก็บอกว่าเรามี ซี พี ยู อะไรบ้าง มี ซี พี ยู ที่เป็น Core ไอ สาม ของผม อันนี้ขุดไม่ได้ ต่ำไป มีการ์ดจอ GeForce นะ สามศูนย์เก้าศูนย์ สองใบ มี สามศูนย์หกศูนย์ หนึ่งใบ มีการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ของผมอีกหนึ่งใบ ตัวนี้ขุดไม่ไหวหรอก ดู ห้าร้อยสิบสอง เองนะ จากนั้นก็ไม่คิดอะไรมากก็กด start start all แต่ผมขอตัวนี้เห็นปะมันขุดไม่ได้ เพราะมันไม่ไหว มันก็ทำการ start ทำการ benchmark ก่อน benchmark แต่ละตัว ปึ๊บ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  เราก็มาดูหน้า benchmark มันก็ทำการ benchmark ดูซิว่า benchmark อะไรได้บ้าง มันก็กำลัง benchmark ของ สามศูนย์เก้าศูนย์ อยู่ ดู สามศูนย์หกศูนย์ หน่อย ก็ทำการ benchmark เนี่ย สามศูนย์หกศูนย์ ก็บอกมาแล้วว่าถ้าขุดก็ได้ความแรงอยู่ประมาณ สามสิบสี่จุดสามเก้า เมกะแฮตซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ได้อะไรมั้ง เหมือนกับอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง กิกะแฮตซ์ อืม ก็ใช้เวลาในการ benchmark ระดับหนึ่งเลย ลักษณะการ benchmark ของเขาก็จะวิ่งไปทีละตัวแหละ อ่ะ ตัวนี้ได้อีกแล้ว นี่ ตัวนี้ได้ สองจุดห้า ก็ปล่อยให้เขารันไปแป๊บหนึ่ง น่าจะใช้เวลาระดับหนึ่งเลย กว่าจะจบทุกเหรียญ การทำ benchmark นี่ก็เพื่อจะหา speed ของการ์ดแต่ละใบ แล้วก็มันจะใช้วิธีการประมวลผลของเขาอะของของ NiceHash อะแล้วก็เลือกขุดของเขาเอง แต่จริงๆเราก็เลือกเป็นเหรียญเหรียญขุดเองก็ได้นะ แต่สำหรับมือใหม่อย่างผม หรืออย่างเพื่อนบางคนก็ปล่อยให้เขา run ไป โดยที่เราไม่ต้องสนใจว่าจะขุดเหรียญไหนไหนดี ให้ run ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเงินโอนเข้าเป็น บี ที ซี เรา รอขายอย่างเดียว ง่ายดี ตรงนี้จะเขียนบอกอยู่ว่า pending benchmark อยู่อีก สิบเอ็ด อัน เหรียญนี้การ์ดผมขุดไม่ได้สำหรับการ์ด สามศูนย์หกศูนย์ Ti แอล เอช อาร์ สามศูนย์เก้าศูนย์ ผมก็ขุดไม่ได้ เออ อันนี้เป็นพวก Ethereum อ่ะ ถ้าเพื่อนดูครั้งที่แล้วที่ผมใช้ เอ็น บี Miner ขุดนะเนอะ อันนี้ก็เป็นตัวเดียวกัน เอ็น บี Miner นะ ผมจูนได้ตั้ง สามแปด สามเก้า เกือบ สี่สิบ เนี่ย แล้วแล้วตัวนี้ก็มาละ เอ็น บี Miner ของ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ขึ้นตัวแรกเลย ดูสิ ได้เท่าไหร่ ยอดนี้ก่อน อันนี้ สามศูนย์เก้าศูนย์ ผมก็มาแล้ว อ่า ขึ้นมา สี่สิบสี่ แรง เพราะอันเนี้ยมันมาใช้ คล็อกที่ผมจูน ก็เลยขึ้นมา สี่สิบสี่ สี่สิบเก้า เลยนะ อ๋อ นี่ขุดเหรียญปลาหมึก ก็คือเนี่ย อันเนี้ยมันเลือกให้ผมว่าถ้าเป็น สามศูนย์หกศูนย์ ผมอะให้ขุดเหรียญปลาหมึก ณ ตอนนี้นะ ส่วนนี้ สามศูนย์เก้าศูนย์ ผมก็ไปขุดเหรียญ Ethereum โอ้ กินไฟกระจายเลย การแรกกินไฟไป สามร้อย กว่าวัตต์นะ ก็ประมาณนี้ อันนี้มันก็ให้เขารันไป ผมจะแนะนำเพื่อนว่าเวลา setting นะ setting เพิ่ม ตรงนี้นะ กดมันที่เฟือง ตรงนี้ให้เพื่อนดู wallet ให้สังเกต wallet ก่อนเลยนะ ให้ดูที่ wallet เรา เห็นไหม wallet ของตัวที่เราขุดอ่ะ กับ wallet ของในเว็บอ่ะ ต้องตรงกันนะ ดู มันจะให้ตรงกันมา เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้เป็นชื่อ worker ที่เราจะตั้ง จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ พี วาย พี ก็ได้นะ อันนี้ก็ อันนี้เขาว่าเราจะเซตเป็นวันหรือเป็น week หรือเป็นเดือน เป็นปี คือรายได้ต่อวัน ตัวนี้ก็บอกค่าไฟนะ ผมก็ใส่ไว้ โอ้ยนั่นเป็นเหรียญ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ให้โชว์ด้วย เซิร์ฟเวอร์ อันนี้ Service Location นะก็ยุโรปไว้ เพราะมันมีแค่ยุโรป ยู เอส อะไรพวกนี้ นะ ด้านล่างก็จะเป็นสกุลเงิน กับภาษา ก็อยากรู้เป็นไทยบาทก็มาดูหาไทยบาท ตรงนี้ถ้าเราจะให้เป็นไทยบาทเราก็เลือกไทยบาทไป ปึ้ง ใช่ไหม ธีม ตัวนี้เราจะเลือก dark หรือว่าอันนี้ก็ได้ ผมก็เลือก dark ไป ตัวนี้ก็ตั้งให้เป็น auto เนอะ มา restart ก็กลับมาตรงนี้นะ ตรงนี้ธีมก็เซตเป็น dark ไว้ ก็แล้วแต่ความชอบ นี่ธีมตรงนี้เซตเป็น dark ไว้ ก็แล้วแต่ความชอบเพื่อนนะว่าจะเป็น dark หรือ light หรือ night แล้วก็มาที่ advanced advanced ตัวเนี้ย ถ้าเพื่อนกดตัวเนี้ย auto mining อ่ะ พอเวลา Windows มัน start ปุ๊บ มันจะ auto start ขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ตัวเนี้ย ถ้ากด run พอ Windows start ปุ๊บ มัน auto เปิดนี่ แล้วก็ auto run เลย run โดยที่ device ทั้งหมดตรงเนี้ย มันจะ run หมดเลย แล้ว device ตรงเนี้ย ทุกอันเลย run อันไหน run ได้มันก็ run อันไหน run ไม่ได้ก็ไม่ run มันก็ดีไว้สำหรับกรณีไฟตกแล้วเรา มัน reboot เองอะไรเงี้ย มันก็จะ auto start เลย โดยรวมก็ประมาณนี้ พวกนี้ก็เป็นค่า benchmark ต่างๆที่ไว้ดูเนาะ นี่ยังไม่จูนเพื่อนแล้วก็ลองไปจูนดู ใช้ เอ็ม เอส ไอ อ่า Afterburner ในการจูนเนอะ ค่า setting หลักๆก็ประมาณนี้แหละที่ผมเซต ก็มีให้เป็น Auto Start แล้วก็ Auto Run แล้วตรงนี้ผมก็แก้หน่วย หน่วยเป็นไทยบาทนะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า มันตรงอย่างที่เมื่อกี้นี้เราลองเซตดูไหมว่ามันได้เท่าไหร่ ก็รันสามศูนย์เก้าศูนย์ พอปล่อยให้มันรันสักพักหนึ่งมันจะขึ้นมาเนี่ยรายได้ต่อวันผมก็ตกประมาณหกร้อยยี่สิบแปดบาท ถ้ารันผ่านของ NiceHash นะ ก็จะออกมาเป็น เหรียญ บี ที ซี ให้เลย นะ ก็หัวเฉลี่ยตกหกร้อยกว่าบาทต่อวัน โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ วันนี้แนะนำการขุดเหรียญผ่าน NiceHash ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บดีๆที่มือใหม่อย่างเราน่าจะลองใช้ดูใช้งานง่าย ไม่ยุ่งยากครับ ทุกขุดทุกเหรียญก็ convert เป็น บี ที ซี แล้วเราก็ บี ที ซี ไปขาย ประมาณนี้ครับ ก็คลิปนี้ดีมีสาระก็ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมทำได้ เพื่อนๆก็ทำได้ครับ ขอบคุณครับ